สวัสดีจ้า วันนี้พามาเที่ยวอนันตาริเวอร์ฮิลกับบริษัทไทยฟ่องหยวน อยู่ที่เมืองกาญจ้า ใช่แล้ว เรามาล่องแพที่เมืองกาญกันจ้า บรรยากาศสวยงามมาก อยู่เหนือเขื่อนศรีนครินทร์และรายล้อมด้วยภูเขา กั้นรอบทิศทางเลยจ้า พระอาทิตย์ยามเย็นก็สวยงาม ยากที่จะมีคำบรรยายนะ เราจะอยู่กับบรรยากาศแบบนี้สองคืนสามวัน ชมบรรยากาศงามๆแบบนี้ อิ่มเอมให้สุขใจ สูดลมหายใจเอาโอโซนให้เต็มปอด เต็มที่จ้าเต็มที่ อาหารของเขาก็อร่อยถูกปากถูกคอจริงๆ แล้วมีไฮไลท์ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่มาดูกัน นี่ไง ปลาคาร์ฟเต็มไปหมดเลย จะเอาตัวไหนอะจะเอาตัวไหนอะอยากให้มาเยอะๆใช่ไหม ก็โยนอาหารไปเนี่ย อาหารเรานี่แหละ อิ่มแป้เลย อิ่มแป้เลย จุ๊บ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  อยู่ใต้ขาเรา ห้อยขาให้ปลาคาร์ฟกัดกินดีกว่ามั้ง บริษัทไทยฟงหยวนได้พาพนักงานมาทั้งหมด เจ็ดสิบ กว่าคน มาร่วมสนุกสนานกันร่วมมือร่วมใจประสานความสามัคคีซึ่งกันและกันและมีการละเล่นมากมายสนุกสนานตลอดเวลา ทุกคนมีความสุขมากทำงานมาเหน็ดเหนื่อยตลอดทั้งปี ได้มาผ่อนคลายสองคืนสามวันให้จบสิ้น ความทุกข์ผ่านไปให้มีแต่ความสนุกสนานบันเทิง รอยยิ้มของทุกคนเห็นแล้วก็เราก็พลอยมีความสุขไปด้วย
ทั้งกาแฟดำด้วยนะเมื่อเช้าอ่ะดำเพียวเลยนะ
ไปแล้วๆลุกมา เมื่อเรานันทนาการเสร็จแล้ว ไฮไลท์ก็มาแล้วนะจ๊ะ จุดไฮไลท์ของการล่องแพในการครั้งนี้ก็คือ ล่องแพเปียกจ้า ล่องแพเปียกใครไม่ได้ล่อง เสียใจแน่เลย สุดยอดเลยจ้า ตื่นตืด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 บรรเลงเพลงมันมากอดไม่ไหว อดใจไม่ไหวบอกเลยอดใจไม่ไหว ขอแดนด้วยคน ขอแดนด้วยคน นี่พวกเรามาแดนกันเลย แพลากนะจ๊ะ แพลากแพเปียกอยู่ที่เดียวกันจ้า ท่ามกลางฝนตกหน่อยนึง แต่ก็สนุกจ้าสนุกปะ ใครอยากล่องแพก็ล่อง ใครอยากพายเรือคายักก็พาย ใครอยากขี่เจ็ตสกีก็ขี่ ตามสบายตามใจฉัน ใครต้องการอะไรก็ตามใจฉันเลยจ้า แต่ว่ามันสุดๆก็นี่ไง นี่แหละ แพเปียกของเรา เอาเลยจ้า เอาเลยจ้า ตืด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 นะจ้า ตืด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 จ้า แดนไปแดนมา สองคืนสามวันก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว และสุดท้าย งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลากันไป โบกมือบายบาย เมืองกาญจนบุรี ขอให้ปีหน้าเถ้าแก่ของพวกเรา มีกำไรหมื่นแสนล้าน จะได้พาพวกเรามา สนุกสนานกันอีกจ้า ทุกคน บายบาย กาญจนบุรี ล่องแพเมืองกาญจ้า